สวัสดีครับ คลิปนี้แซมมีรถตู้ VIP มาแนะนำกันเลยนะครับ เป็นรถตู้ โฟล์คสวาเกน นะครับผมเป็นรถปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 119,000 นะครับ นี่คันนี้เลย เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับคันนี้ นี่แซมสตาร์ท ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับ เบาๆนะครับ เงียบๆ ไม่เสียงดังนะครับ นี่ไฟหน้านะครับ นี่จะเป็นตัว daytime running light ด้วยนะครับ ไฟส่องสว่างกลางวันนี่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านใต้นี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์นี่ครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมไปดูด้านหน้ากันชัดๆกัน นี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มาต่อกันที่ภายในกันดีกว่านะครับผม ภายในจะเป็นแบบเบาะหนังนะครับ สีครีมหรือสีเบจนะครับ สำเนาเล่มนะครับ เป็นรถปี 2018 นะครับ แท้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว นะครับ ถังน้ำมันนะครับ ฝาถังอยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นประตูบานสไลด์นะครับ เป็นแบบไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวา นี่นะครับแซมเปิดให้ดูนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ ด้านในนี่นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แถว2นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ที่พักเท้าให้ด้วยนะครับผม เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่เป็นแบบนี้ นะครับผม แล้วก็จะเป็นปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของตัวกด
อาจไม่มีใครเชื่อ
ที่พักเท้าเป็นไฟฟ้านี่สไลด์เปิดปิดนะครับ
เราก็ยิ้มสู้ต่อ
ก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว
ก็ทำได้เอง
กระดกนะครับ สูงต่ำ นี่นะครับ
โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า
ปรับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ
โลตัสขนมขาไก่
ที่พักอีกเช่นกันนะครับผม นี่นะครับ
เอารังแคไม่อยู่
ตัวนี้จะเป็นมี ทีวีให้ดูด้วยนะครับนะเดี๋ยวแซมพาไปดู นะครับ
ลงได้ถึง5ชั้นบน
นี่นะครับแซมปิดก่อน นี่ครับ
100%
ทีวีนะครับผม เปลี่ยนช่องหรือดูได้เลยนะครับ เราปิดก่อนนะครับ ปิดเราก็กดตัวนี้ นะครับผม จะมี แอร์นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้เลยจากผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ครับไฟจะเป็นแบบนี้นี่ครับ ตัวสวิตช์แอร์ ปิดนะครับ นี่หรูหราจริงๆนะครับคันนี้นะครับผม ที่เปิดจะเป็นแบบนี้ กดปุ๊บให้มาแซมพาไปดูด้านท้ายกัน แซมกดปิดก่อน นะครับ ด้านท้ายก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีกเช่นกันนะครับ นี่ เปิดตัวไฟฟ้านะครับกดปั๊บนี่ นะครับ โอ้ หรูหราเลยดูพรีเมียมนะครับ ในราคาที่เบาๆจับต้องได้นะครับผมนี่ ลักษณะนี้ กดไฟฟ้าด้านนี้นะครับกด นี่นะครับ สวยเลยนะครับ ไปดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 119,000 นะครับผมนี่ พวงมาลัยเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่หน้าจอวิทยุจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับแอร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผม รถปี 2018 นะครับเลขไมล์ 119,000 นะครับผม แซมเปิดราคา 1,890,000 บาทนะครับผม ใครกำลังหารถตู้ VIP ในราคาที่เบาๆราคาที่สบายกระเป๋าเนี่ยแซมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม รถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับตรวจสอบจากทางศูนย์ โฟล์คสวาเกน ได้เลยนะครับผม แนะนำเลยจริงๆสวยจริงๆครับคันนี้เดิมๆทั้งคันนะครับผมนี่ สนใจโทรหาแซมได้ครับ 0863543692 นะครับแซมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับ มาไม่ถูกโทรหาแซมได้ครับ 0863543692 โอเคครับสวัสดีครับ